ใหม่วันนี้ก็ป้ายแดงแล้วครับ เอ้าถ้าทางที่คนอื่นเราคิดเลือกอะไรถ้าเป็นเราเราเลือกอะไรเป็นผมเอางานปกติที่ไหนอะปกติ
อันนี้ทิ้งเงินหมื่นเพื่อมาเคลือบแก้ว
นี่ ทำรถ เลือกแก้ว
โทรมากี่ทีกี่ทีก็ไม่ว่างสักทีใช่ไหม
ต้องเสียสละเพื่อสิ่งนี้
ยอมใจพี่แกเลยผมมีลูกค้าวันนี้ผมดีใจมากเลยพี่เอ้ย
เรานี่ก็ยอมใจพี่แกเลยก็ทิ้งงานเพื่อมาเคลือบแก้วกับเรา แกโทรมาหาเรากี่ทีกี่ทีก็ไม่ว่างสักที ไหนพี่แกว่างแต่เราไม่ว่าง จนเขาอดใจไม่ไหว แกก็โทรมาประชันชิดเกิน รอคิวหลุดจองอย่างเดียวไอ้โปรโมชั่นตัวนี้ใครจะยอมหลุดจองล่ะอันออกมาเนียนๆสวยๆประมาณนี้คุณจะปล่อยมือไหมฮะ รู้กันละสิว่าคันนี้เขาทำอะไรบ้าง ตอนแรกนะฮะก็จะมีล้างสีดูดฝุ่น ล้างช่วงล่างล้างห้องเครื่องแบบ basic ก็ขัดคราบยางมะตอยลูบดินน้ำมันขัดหยาบขัดละเอียดขัดชักเงาลงน้ำยาเคลียร์ผิวแล้วก็ลงน้ำยาเคลือบแก้ว ตัวนี้เรารับประกันให้ 1 ปี maintenance ทุก 6 เดือนไปเลยสิฮะ นี่จะเป็นขั้นตอนอัดฉีด พี่แกก็ไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่นะ ใช่หรือเปล่าดูดิดินแดงเต็มไปหมดเลยรถใช้งานรถวิ่งทุกวันนะฮะ ปกติเป็นเรื่องธรรมดาพี่แกจะไปรับคนต่างชาติ เป็นนักร้องศิลปิน ชื่อว่าเคคาแคร์เต่าบินไม่ใช่ฮะ ผมก็แค่หยอกๆนะครับคุณพี่ต่างชาติจริงๆ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าชื่ออะไร ตอนที่เขาไปรับนะมาพูดให้ฟัง คนมาลุมคนมาล้อมเต็มกันหมดเลยมาดูรถใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ครับผมมาดูดารา รถพี่แกนี่ก็โดดเด่นกว่าใครเลย เงาเกินอ่ะ พี่แกนี่ล้างรถอย่างบ่อย บอกว่าถ้าอยู่ใกล้เรานะมาล้างทุกวันเลยพอดีพี่แกนี่อยู่พระราม2กว่าจะมาหาเราได้รถยังติดขอบคุณน้ำใจพี่แกมากเลยที่ไม่เคยทอดทิ้งกันนะฮะ ก็แค่ล้างคร่าวๆไปให้พี่แกไม่ได้ล้างอะไรมากมายหรอก ส่วนที่จำเป็นล้างไม่ค่อยจะล้าง ท่อนี้เห็นล้างจังเลยล้วงแล้วล้วงอีก สตาร์ทรถขับไปไม่กี่ทีก็ดำเหมือนเดิม อันนี้ก็แล้วแต่พี่ๆตัดสินใจกันอีกทีนะฮะ จะทำสิ่งที่คนอื่นไม่ทำคนอื่นทำเราไม่ทำตาม อยากจะทำให้ดีกว่าเดิมเราไม่อยากย่ำอยู่กับที่ กลัวพื้นมันทรุดนะฮะ นี่มันเกี่ยวอะไรกันบ้างไม่น่าเกี่ยวนะ <laughs> นี่ก็จะถึงขั้นตอนเอายางมะตอยออกแล้ว สีดำประมาณนี้เราไม่ให้เน้นไม่ให้ขยี้ เมื่อกี้เหมือนพูดติดปะขออนุญาตกินน้ำสักหน่อยนะฮะ สงสัยจะไม่นิดนึงแล้ว เอาไปสลายอึกเลย นี่ก็ปวดเยี่ยวสิฮะว้าวุ่นกันเลย เราย้อนคำพูดไปสักหน่อย มาตอยนะฮะ ไม่แนะนำให้เน้นนำให้ฉีดน้ำยาลงไปเรื่อยๆ และถูเบาๆ ถ้าเราไปขยี้และถูเน้นๆ สีดำจะเป็นรอยค่อนข้างง่าย นี่จะเป็นขั้นตอนลูบดินน้ำมันลูบดินน้ำมันก็เหมือนกันนะฮะ เบาๆ มือนุ่มๆ ใจเย็นๆ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เราทำการล้างรถเสร็จแล้ว แล้วก็ทำการแปะสกอตเทปวางชิ้นส่วนดำๆกันนะฮะ คันนี้นะฮะ มีสปาภายในด้วยแบบไม่ต้องถอดนะฮะ พูดง่ายๆก็บางจุดเราก็ฉีดน้ำยาสลายคราบพวกคราบครีม แล้วก็เช็ดไปตรงคราบครีมได้เลย จากนั้นเราก็ใช้ผ้าจุ่มน้ำหมาดๆแล้วก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกหนึ่งทีเป็นอันว่าจบเป็นอันว่าเสร็จ ผมพูดเผื่อไว้เลย พูดตามคลิปก็กลัวมันช้ามัน slow เกิน คุณลองไปดูภาพตามหลังกันอีกที สงสัยกันละสิทำไมทีมงานของผมไม่ค่อยใส่ถุงมือ น้ำยาของเราพิสูจน์ให้พวกท่านเห็นว่าน้ำยาของเราเป็นมิตรและปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ใส่ถุงมือคุณคิดว่าน้ำยามันแรงเกินใช่หรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่คนแพ้ด้วยนะฮะ ใครที่แพ้อะไรง่าย ก็แนะนำให้ใส่ถุงไม้ถุงมือให้เรียบร้อย ร้อนช้อนกลางกันด้วยนะฮะรักษาความสะอาดกันนิดนึง อันนี้ใช่ป่ะไม่น่าใช่นะ พอเราทำการฟอกภายในเสร็จทีมช่างของเราก็เตรียมตัวขัดหยาบใช้ใบขัดหยาบแล้วก็น้ำยาขัดหยาบปรับพื้นผิวให้มันเงาใส และลบรอยลบคราบฝังลึกฝังแน่นต่างๆก่อนเราจะเคลือบแก้วเราไม่สามารถจะเคลือบได้เลยเราต้องเช็คพื้นผิวกันก่อนนะฮะอุปกรณ์การเคลียร์ผิวของผมก็มีประมาณนี้จะมีน้ำยาขัดหยาบแล้วก็ขัดช่างเงา2ตัวจำเป็นต้องมีมากมายไงจบได้ง่ายๆประสบการณ์ที่ผ่านมาล้วนๆก่อนนะฮะ1คันต้องใช้น้ำยา 4-5 ตัวเดี๋ยวนี้เหรอ2ตัวก็จบได้บางคันนะฮะตัวเดียวผมก็สามารถจบได้เหมือนกันคันนี้หลังคาลอกไปซะ5ใบเลยใบดำประมาณนี้เลยสงสัยพี่แกไม่ค่อยได้ล้างหลังคาเลยจะมีคราบไคลคราบฝังลึกฝังแน่นเยอะพอสมควรสีดำประมาณนี้ใครจะไปสนล่ะหลังคาของพี่แกก็โคตรจะสูงแต่น้องคุณมาประมาณไหนเราจัดการทำให้หมดไม่ต้องบอกครับคุณซื้อโปรโมชั่นตัวนั้นไปแล้วคุณก็จะได้รายการตามโปรโมชั่นตัวนั้นๆไปไม่ใช่คุณมาล้างสีดูดฝุ่นและอยากจะให้สวยเงางามเหมือนเคลือบแก้วคุณจ่ายราคาล้างสีดูดฝุ่นเป็นไปไม่ได้นะฮะระบบการทำงานมันแตกต่างกันใช้สีมือแตกต่างกันและมันใช้ต้นทุนแตกต่างกันอยากให้ทุกคนเข้าใจในส่วนนี้ด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นขั้นตอนเคลือบแก้วก็จะถูแนวขึ้นแนวลงแล้วก็ถูแนวขวางประมาณนี้ส่วนไหนที่เราเคลือบไม่โดนเดี๋ยวเรายืนขึ้นแล้วทำการเก็บอีกหนึ่งทีถ้าเรานั่งเคลือบประมาณนี้เราจะเห็นตรงส่วนล่างส่วนบนเราจะไม่ค่อยเห็นนะฮะอะไรก็พ้นสายตากล้องไม่ได้ไงเราดูแลเหมือนญาติสนิทมิตรสหายแต่เราคิดธนบัตรนะจ๊ะรับชมมาถึงตอนนี้แล้วอาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยใครดูคลิปผมบ่อยๆสามารถทำเองที่บ้านได้ง่ายๆไม่รู้จะซื้ออุปกรณ์แบบไหนดีลองดูคลิปผมเป็นแนวทางได้นะฮะอยากให้ทุกคนมีความรู้ขั้นตอนต่างๆมีอะไรบ้างการดูแลรถยากหรือเปล่าเราไม่อยากให้ท่านโดนหลอกเขาแค่ขัดเคลือบสีให้เขาเก็บในราคาสีลบรอยนั้นก็ไม่ใช่นะฮะหรือเราไปใช้โปรแกรมเคลือบแก้วแต่เราได้โปรแกรมขัดเคลือบสีมาเสียดายไหมฮะใครไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะฮะ
Durian.